สบายดีจ้า หน้าไผเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำ คันไผสนใจมองหาครีมทาหน้า อยากแนะนำให้ใช้สบู่ดาโบนา ครีมดาโบนา ใช้ดี เช็ดเดียวเห็นผล ฝ้า ฝ้าแดด ฝ้าลม เป็นฝ้ากรรมพันธุ์ ใช้หายจ้ะ เช็ดเดียวเอาอยู่ ไปไสมาไสขาดความมั่นใจ ให้ใช้ครีมดาโบนาของเรา ใช้เช็ดเดียวหน้าสิขาวเลย หน้าขาว บ่ได้ใช้ฟิลเตอร์เด้อนี่ ออกไปไสคันบ่มั่นใจ อยากให้ลองเปิดใจใช้ครีมดาโบนาของเรา ใช้ดี หน้าเป็นมันแต่งหน้าบ่ติด ทาไปแล้วบ่ต้องทาแป้ง คันไผอยากทาแป้งก็แล้วแต่ เช็ดเดียวเอาอยู่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ